การของทหารกองกำลังผาเมืองค่ะที่มีการยิงปะทะกับคาราวานลำเลียงยาเสพติดนะคะบริเวณแนวชายแดนอำเภอแม่ฟ้าหลวงที่จังหวัดเชียงรายปรากฏว่าผลการปะทะกันนะคะทางฝ่ายตรงข้ามถูกวิสามัญฆาตกรรมไป สิบสี่ คนแล้วก็มีของกลางเป็นยาบ้ามากกว่าสองล้านสี่แสนเม็ดค่ะซึ่งการยิงปะทะกันนะคะเกิดขึ้นที่บริเวณขออภัยค่ะซึ่งการปะทะกันนะคะเกิดขึ้นในขณะที่ชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากร่วมกับกองร้อยทหารม้าที่หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองเดินเท้าลาดตระเวนค่ะบริเวณแนวชายแดนบ้านปางมหันตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเมื่อคืนที่ผ่านมาและปรากฏว่าไปเจอกับกลุ่มคาราวานขนยาเสพติดเป็นชายฉกรรจ์ประมาณยี่สิบคนอาวุธครบมือเลยนะคะเดินข้ามแดนเข้ามาผ่านทางช่องทางม้งก้าวหลังค่ะทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยมีการขอตรวจสอบแต่ปรากฏว่ากลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มนี้นอกจากจะไม่ยอมให้ตรวจสอบตรวจค้นแล้วมีการใช้ปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหลบหนีด้วยทำให้เจ้าหน้าที่นั้นต้องยิงตอบโต้นะคะแล้วก็มีการยิงปะทะกันนานเกือบชั่วโมงฝ่ายตรงข้ามจึงล่าถอยไปกระทั่งช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะทางด้านพลโทนฤทธิ์ถาวรวงศ์แม่ทัพน้อยภาคที่สามนะคะแม่ทัพน้อยที่สามได้นำกำลังทหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งก็ไปพบว่ามีคาราวานที่ขนยาเสพติดเนี่ยเสียชีวิตสิบสี่คนแล้วก็ไปพบเป้นะคะที่บรรจุยาเสพติดกระจายอยู่ถึงสิบเจ็ดใบค่ะจากการตรวจสอบภายในเป้เบื้องต้นพบยาบ้ารวมแล้วมากกว่าสองล้านสี่แสนเม็ดซึ่งการยิงปะทะกันในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัยนะคะสำหรับคาราวานขนยาเสพติดกลุ่มนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นกลุ่มอาข่าที่อาศัยอยู่ห่างจากแนวชายแดนด้านอำเภอแม่ฟ้าหลวงไปประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรและเป็นกลุ่มที่รับจ้างคุ้มกันขบวนการค้ายาเสพติดขนของกลางข้ามแดนมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังฝั่งไทยนะคะซึ่งที่ผ่านมาก็มีการยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่มาแล้วหลายครั้งขณะที่กองกำลังผาเมืองเองค่ะมีการเสริมกำลังทหารเข้าพื้นที่เพื่อที่จะติดตามไล่ล่ากลุ่มคาราวานขนยาเสพติดที่ยังคงหลบหนีซึ่งคาดว่าน่าจะมีคนที่ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะกันในครั้งนี้ด้วยเพราะว่าจากการตรวจสอบพื้นที่ไปพบว่ามีคราบเลือดกระจายเป็นจุดๆเลยค่ะ